ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อด่วนมาก Four Man Tournament Championship การชิงชัยของนักมวยจากทั่วโลก รอบแรกนัดที่ 4 พิชิตมารเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนิน มวยซ้ายสายบวกจากสระแก้ว สมิงน้อยสิงห์ป่าตอง จอมฝีมือศอกคมจากภูเก็ต ลิแหล่ขาลุยจอมดีเดือดจากเมียนมาอวินชาม แชมป์พันแกร่งแข้งหนักจากสิงคโปร์ ร่วมด้วยก้องไกลสจเปียกอุทัยพิสูจน์ฝีมือ วิกเตอร์ฮิวโก้ มวยจอมแกร่งจากบราซิล และศึกสาวโหด ดอกไม้ป่าแฟร์เทค สาวหล่อศอกคม พบกับไมชาคาร์ดจากสเปน พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยต้องลุ้นกันทุกวินาที ช่อง 8 Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อด่วนมาก Four Man Tournament Championship ถ่ายทอดสดวันนี้ 1 ทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด เงินไชโยสินเชื่อด่วนมาก